สวัสดีค่ะ Good morning. Adjective ตอนที่ เจ็ด นะคะ The position of adjective ตอนนี้ก็เป็นตอนตำแหน่งของคุณศัพท์นะคะคุณศัพท์อาจอยู่ได้หลายตำแหน่งนะคะเช่นนะคะ อยู่หน้าคำนามนะคะ ตัวอย่างนะคะ A nice girl ค่ะ เด็กหญิงดีคนหนึ่งนะคะ They are rich men พวกเขาเป็นคนรวยค่ะ This year is warm climate ปีนี้อากาศอบอุ่น อาจอยู่หลังกริยาเชื่อมนะคะ ได้แก่หลังกริยา verb to be กริยา get นะคะกริยา become remain go นะคะ grow feel look taste แล้วก็กริยาอื่นๆอีกนะคะ ประโยคตัวอย่างนะคะ The girl feel happy เด็กหญิงรู้สึกเป็นสุขค่ะ The orange tasted sour ส้มรสเปรี้ยวนะคะอาจอยู่หลังคำนามนะคะ หรือคำสรรพนามที่เป็นกรรมของกริยาบางคำ เช่นนะคะ She keep the rose fresh ค่ะ เธอลูกเธอรักษากุหลาบให้สดนะคะ She painted her desk brown เธอทาโต๊ะโต๊ะเรียนเป็นสีน้ำตาลนะคะ เธอทาโต๊ะเรียนของเธอเป็นสีน้ำตาล The result of the entrance exam make us happy ผลลัพธ์ของการสอบเข้าทำให้เราเป็นสุขนะคะ หมายเหตุนะคะกริยาในข้อที่สองต้องใช้ adjective ตามนะคะ ไม่ใช้ adverb ตามนะคะกริยาข้อที่สองนะคะใช้ adjective ตามนะคะ อันนี้กริยา อันนี้ adjective นะคะไม่ใช้ไม่ใช้ adverb ตามนะคะ อันนี้หมายหมายถึงว่าตำแหน่งของคุณศัพท์นะคะบางครั้งนะคะอาจอยู่หลังกริยาเชื่อมนะคะ เช่นตัวอย่างเหล่านี้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ หลังคำสรรพนาม หรือว่าคำนาม ในกรณีที่ adjective มี adjective หลายตัว เช่น God is the maker of all things นะคะพระเจ้าสร้างทุกสิ่งนะคะ ทั้งที่ Visible and invisible นะคะมีชีวิตทั้งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นนะคะ Animate นะคะ and inanimate และมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะ อาจอยู่หลังคำนามคำสรรพนามกรณีที่มี adjective หลายตัวนะคะเช่นตัวอย่างในประโยคนี้นะคะค่ะ Visible and invisible นะคะ พระเจ้านะคะ เป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทั้งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นนะคะ ทั้งที่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ Good morning.